ครับคุณสุมนายังอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเพื่อจะบอกว่าขณะนี้จุดที่เป็นแนวของผู้ชุมนุมเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยนะครับ คุณสุมนาน่าจะอยู่ในสายนะครับในขณะที่เรามีภาพจากบ่อนไก่เป็นภาพสด ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่มุมจอในขณะนี้พร้อมกันด้วยเนี่ยนะครับ คุณสุมนาเข้ามาหรือยังครับคุณสุมนาครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณสรยุทธ์คะ
ตกลงตรงสามเหลี่ยมตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ขณะนี้นะ คะก็มีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะเริ่มเข้ามากันมากขึ้นหนาตาอีกแล้วนะคะเพราะว่าทันทีที่ได้ยินว่าอาจจะมีการเผชิญหน้ากันนะคะก็เลยมีการปลุกระดมให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเดินทางมารวมตัวกันที่นี่ค่ะโดย ตรงจุดที่เป็นป้อมตู้สัญญาณไฟจราจรจุดแรกที่มีการเผาไปแล้วนั้นก็คือว่ามีกลุ่ม ผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่อยู่กลุ่มหนึ่งค่ะแล้วก็ตรงบริเวณที่จุดตู้สัญญาณไฟจราจรตรงลอดอุโมงค์ดินแดงเนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งขณะนี้นั้นได้ปิดเส้นทางการจราจรโดยนำรถแท็กซี่นะคะมากั้นตลอดแนวเลยค่ะไม่ให้มีการสัญจรผ่านไปมาได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ส่วน เสียงปืนที่ยิงปะทะกันเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือสงบลงไปแล้วอะค่ะ
ครับ
เสียงระเบิดที่ดังขึ้นเนี่ยพบว่าเป็นประทัดยักษ์นะคะไม่ใช่ระเบิด
ครับ
M79 ค่ะ
ครับครับสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจะรุนแรงตั้งแต่ตรงแยกสามเหลี่ยมดินแดงซึ่งตรงมีสะพานข้ามแยกมีป้อมตำรวจตรงนั้นซึ่งถูกเผาไปแล้วแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงทางเข้าอุโมงค์ตรงดินแดงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่าตลอดแนวเนี่ยก็จะมีไฟจากยางรถยนต์เนี่ยจำนวน 3-4 กองนะคะทั้งบนสะพานด้วยแล้วก็ใต้สะพานด้วยขณะนี้ก็คละคลุ้งไปหมดเลยอะค่ะแล้วก็เป็นเขม่าวดำสูงใครผ่านไปมาทางนี้ไม่ต้องปิดปากปิดจมูกกันแล้วอะค่ะ
ครับครับเขามาเอาควันไฟเนี่ยตอนนี้จะแน่นมากถูกไหมฮะ
ค่ะหนาแน่นมากเลยค่ะพอมีเสียงปืนดังเมื่อกี้ที่ดังรัวๆกันตลอดนะคะประมาณสัก5 นาทีแล้วก็มาดังอีกประมาณอีก5 นาทีพอดังปุ๊บก็คือว่าจะมีการให้นำรถขนยางรถยนต์เนี่ยเป็นรถ6 ล้อเนี่ยค่ะนำยางรถยนต์เนี่ยเข้ามากองสุมๆให้เป็นทั้งบังเกอร์แล้วก็ให้เป็นทั้งเชื้อเพลิงด้วยอะค่ะ
ครับ ครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยทางอนุสาวรีย์ชัยเนี่ยนะที่จะออกไปอนุสาวรีย์ชัยเป็นยังไงฮะพอเห็นไหมฮะ
ทางที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยนั้นจากการที่ได้ไปตระเวนมานะคะวันนี้มีการเรียกกำลังจากตำรวจตระเวนชายแดนนะคะให้มาสังเกตการแต่ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เลยค่ะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณของกลุ่มผู้ชุมนุมโดยเฉพาะอะค่ะแล้วก็คือหากเจ้าหน้าที่จะเข้ามาเนี่ยก็คือต้องมีการปะทะกันแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยคือยึดตรงนี้ไว้อะค่ะไม่เขาบอกประกาศเจ้าเลยอะค่ะว่าห้ามมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรงนี้อย่างเด็ดขาดนะคะ
ครับครับเอาละครับคุณสุวรรณาอยู่ในที่ปลอดภัยเอาไว้ก่อนด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ